สวัสดีครับผมนะฮะพบกับช่อง OverMos Channel นะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม CookieRun Kingdom นะครับผมนะ ซึ่งวันนี้ผมจะพาทุกคนมาเปิดกาชาคุกกี้ตัวละครที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาใหม่เมื่อไม่กี่วันนี้เองนะครับผมนะ ซึ่งก็คือคุกกี้รสเครปสตรอเบอรี่นั่นเองนะครับผมนะฮะ นี่ครับผมนะฮะเป็นตัวนี้เลยนะผมนะ ก่อนที่เราจะไปเปิดกันเรามาดู ตัวละครน้องคร่าวๆกันก่อนเลยดีกว่าฮะน้องจะเป็น สายป้องกันผมหรือเราเรียกกันว่าสายแทงนั่นแหละเป็นตัวที่ยืนแนวหน้านะครับผมนะแล้วก็ skill คร่าวๆนั่นก็คือที่ผมทำความเข้าใจมานะก็คือจะสร้างความเสียหายด้วย แล้วก็จะลดความเสียหายให้กับตัวละครในทีมเราที่มี Max เอช พี ต่ำที่สุดถึงแปดวินาทีด้วยกันนะผมนะ ผมบอกว่าเป็นตัวละครที่รับ damage ได้ support เพื่อนได้ทำ damage ได้ มองคร่าวๆว่าน่าจะเก่งนะครับผมสำหรับตัวละครน้องอ่าเครปสตรอเบอรี่ที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาเลยนะครับผมเนาะเดี๋ยวยังไงวันนี้เดี๋ยวเราไปดูกันที่ตู้ก่อนเลยดีกว่า นี่ครับผมนะมาที่ตู้แล้วนะฮะ ดูแบบว่าสดใสน่ารักกันเลยทีเดียวเนาะวันนี้เราจะมาเปิดกัน ผมมีเพชรทั้งหมด สี่หมื่นห้าพัน นะผมนะกับตั๋วฟรีอีก อ่าสิบห้าตั๋วบวก ตั๋วคุกกี้ระดับสูงธรรมดาเนี่ยอีกสิบห้าตั๋วด้วยกันนะรวมเป็นตั๋วฟรีสามสิบเพชรอีก สี่หมื่นห้าพัน นะครับผมนะ ซึ่งผมจะเปิดจนกว่าจะได้ หนึ่งตัวก่อนนะผมนะอย่าลืมว่าผมผมจะขอหนึ่งตัวก่อนเบื้องต้นนะครับผมนะแล้วก็จะลองเอาไปใช้ตรงนี้นั่นก่อน อ่าแล้วค่อยว่ากันทีว่าจะเปิดเพิ่มไหมเนาะแต่ยังไงถ้าเกิดว่ามันมาเร็ว ก็อาจจะเปิดต่อนะผมนะ <laughs> อาจจะมีแถมสมบัติด้วยเนาะผมก็ดองมาหกสิบกว่าตั๋วเลยนะครับผมนะเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเดี๋ยวผมจะพาไปชม rate คร่าวๆสักครู่หนึ่งเนาะ นี่ฮะ rate ของตู้นี้ก็เช่นเคยเนาะเหมือนตู้อื่นนะครับผมนะตัวละคร rate up จะมี rate อยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ แล้วก็หินวิญญาณอยู่ที่ แปดจุดสอง นะผมนะซึ่งผมมีโอกาสที่จะได้คุกกี้เพียววานิลาด้วยนะครับผมนะถ้าผมดวงดี ผมอาจจะเปิดสัก สองหมื่น สามหมื่น แล้วจะเปิดหมดเลยก็ได้นะ เผื่อเผื่อเผื่อเพียวมันมาไง โอเคนะ ก็ เดี๋ยวเราจะเปิดกันเลยผมจะเริ่มที่ตั๋วฟรีให้หมดก่อนแล้วกัน เราจะล้างตั๋วฟรีให้หมดก่อนเลยแล้วเราค่อยไปเปิดเพชรนะผมนะ ถ้าเกิดว่าพร้อมมาแล้วแล้วก็ ไปครับผมนะฮะสิบตั๋วแรกเป็นตั๋วฟรีก่อนนะ สองตัว เอ้ยมาเลยหรือเปล่า ตั๋วฟรีก็มาแล้วนะครับผมโอ้โหมาหนึ่งตัว ตั๋วฟรีก็มามาเลยหรือเปล่าเกมเร็วหรือเปล่าเนี่ย ดวงของผมฮะ ต้องมีสักวันหนึ่งที่เป็นของเราใช่ไหม เพราะวันนี้แหละ เพียวมาแหละ <laughs> เพียวมาเนี่ยเฮกว่านี้อีกเยอะ เศษมาแล้วผมเศษเครปสตรอเบอรี่นะฮะ และมาฮะ และออกมาเป็น เป็นไร
Nope.
โอ้โห ถือว่าเปิดหัวไปก่อน คุกกี้หมาป่านะฮะ ก็ยังดีกว่าได้ขาประจำนะฮะ ถ้าใครดูรู้เลยครับว่าตัวไหนจะเป็นขาประจำอย่างน้อยขาประจำมันก็จะไม่มา แต่ว่าหลุดเลทไปแล้วฮะ ตั๋วฟรี แต่ไม่เป็นไรฮะ ถือว่าเป็นตั๋วฟรีอยู่ โอ้โห ได้ตัวนี้มาแทน <laughs> เคฟสตรอเบอรี่ เคฟสตรอเบอรี่ไม่ได้นะ ได้เอ่อสตรอเบอรี่มาแทนนะ ปลอบใจไปก่อนฮะ โอเค ถือว่าเปิดสวยนะ ถึงแม้ว่าจะเป็นการหลุดเลทก็ตาม แต่ผมมองว่าเปิดสวยสำหรับตั๋วฟรีนะผม ก็ผมจะเปิดห้าตั๋วนี้ให้หมดเลยแล้วกันเนาะ ไปด้วยความรวดเร็วนะครับผมนะ ถ้าเกิดว่าไม่ใช่ผมจะ skip ข้ามไปเลยฮะ จะได้ไม่เสียเวลา โอเคฮะ โอเคฮะ อาวาคาโด หวังยากนะ หวังทีละตั๋วนะผมว่า <laughs> นึกว่าจะ นึกว่าจะมา คือทีละ ทีละตั๋วนี่คือแทบจะหวังอะไรไม่ได้เลยฮะ แต่ผมไปแบบเร็วๆเลยแล้วกันเนาะ อือหือ เริ่มรู้สึกไม่ดีแล้ว หลุดเลทไปตาแรกผมเริ่มรู้สึกแบบใจนี่เริ่มแบบใจเสียแล้วฮะ แล้วแห้งเลย แล้วคือแห้งเลยนะฮะ โอ้โห แห้งจะจัด อือหือ โอเคฮะ ถือว่า วอร์ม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 ไปแล้ว ต่อไปคือของจริงนะครับผมนะ สามพันเพชร ลุยครับผม ไม่ต้องพูดทำเพลง สองตัวมีลุ้นหรือ มีลุ้นหรือเปล่า
Nope.
อือหือ เกลือแบบนี้ โอเคฮะ เศษสมุนไพรสาม ตัวละคร คุกกี้นางฟ้า <laughs> ยังไม่เต็มอีกหรอห้าดาวเนี่ย นักสำรวจ อือหือ ใครก็ไม่รู้ตัวประกอบ <laughs> มาร์คเรนนะครับผมนะ สคริปต์ไปเลยละกัน มันไม่มีอะไรหรอก อือหือ เป็นได้เศษ เอ่อ สมุนไพรกับมาร์คเรนมานะฮะ ก็ยังเกลือนั่นแหละ ไป โอเค มาแบบนี้คือได้นะฮะ อือหือ ตาปิ๊งปริ้งไปเลย ยังไง โอ้โห ผมหวังแบบขึ้นมาสักสองตัวนะ แต่ไม่เป็นไรฮะ เราอย่าลืมนะ เราหลุดเลทไปแล้วครั้ง ครั้งแรก ผมว่าครั้งเนี้ย ต้องเข้าแล้วปะ ต้องเข้าเลทแล้วฮะ เชอรี่มาก่อนฮะ และและมาเลยครับผมตัวที่สอง cutscene ตัด
너는 쿠 키가 어떻게 만들어지는 지 알아?
เฮ้ย เธอรู้เปล่าคุกกี้เกิดอะไรมาได้ยังไงเนี่ย โอ้โห ไม่ยากครับผมผมบอกเลยว่าไม่ยาก สำหรับเทพกาชาอย่างผมฮะคุกกี้รส
쿠키 들은 너무 연약 해.
เครปสตรอเบอรี่
재미없게.
คุกกี้นะเบาบางสุดๆไม่เอาสนุกเอาซะเลยล่ะนี่บทพูดนะครับผมนะ อ่าน้องน่ารักมากนะครับผมนะ ได้มาแล้วนะเออตาแรกผมว่าจะจบเร็วแต่ว่าพลาดไปไงไม่เป็นไรฮะกดอีกสองทีเข้าเลททันทีครับผมนะฮะ สบายสบายว่ะผมบอกเลยผมสบายสบายนะแต่ว่าอย่างที่บอกไว้นะครับผมว่า ถ้าเกิดว่าได้เร็ว มันจะไม่จบแค่นี้ <laughs> นี่ฮะผมได้แถมอีกสองเศษนะครับผมนะแล้วก็แถม sparkling ปะอีกหนึ่งเศษนะผมนะ ไหนๆก็จบเร็วกันแล้วเราว่าดวงเรากำลังมาเราอย่าหยุดเลยดีกว่าเราต่อเลยฮะ เฮ้ยแปลกๆละ แปลกๆโอเค อือขอเศษก็ได้เออขอเศษหนึ่งเศษนะผม เชอรี่อีกหนึ่งเศษ นางฟ้า เศษเศษเศษมาเอออีกหนึ่งเศษ ผมเก็บเศษเอาก็ได้ฮะอย่างน้อยก็ยังดี อุ้ย อู้เศษมารัวๆหรือว่าครั้งต่อไปจะมาเป็นตัวกันแน่นะ ลุ้นจังเลยล่ะ skip ไปเลยแล้วกันน่าจะตัวสุดท้ายแล้วนี่ครับเป็นหัวหอมนะฮะ ได้มาอีกสามเศษ ผมว่าครั้งนี้ต้องต้องมาแล้ว โอเค พอมดไงพอมดมาไง พอมดมาที่นี่คือเกลือนะผมบอกเลยว่าพอถ้าเกิดพอมดมาก็คือเกลือนะผมเกลือร้อยเปอร์เซ็นต์ skip เลยแล้วกันโอเคยังได้อีกสองเศษ ผมว่าเรา อ่ะอีกทีนึงอีกทีอีกทีอีกทีนึงแล้วกันเผื่อว่าแบบ เราไม่ยอมแพ้ไง มันจะต้องให้เราฮะ yes ได้ฮะ เพียววานิลาเพียววานิลา ผมอาจจะหวังเยอะไปนะ แต่ใครจะรู้อ่ะถ้าถ้าบทมันจะมามันก็มานะฮะ ถ้าไม่เพียวก็ขอเคสสตรอเบอรี่อีกตัวหนึ่งปลดไปเลยอีกหนึ่งดาวนะฮะ ตัวนี้น่าจะเก่งนะครับผมบอกเลย โอเค เออคุกกี้รสสตรอเบอรี่มาแล้วไงมาทั้งเศษมาทั้งตัวไง ต่อไปก็ต้องเป็นเครปปะเครปสตรอเบอรี่ปะ โอ้โหมาร์กเล่นมาขัดดวงซะได้ เครปสตรอเบอรี่
Oh, hell no!
ไอ โอ้โหจริงดิ อีกแล้วเหรอ มาอีกแล้วเหรอ โอ้โหมันม่วง อีกแล้วฮะ คือคิดอยู่ลึกๆในใจฮะไม่กล้าพูดออกมาฮะ แต่สุดท้าย มันก็ยังมานะ โอ้โห แกนี่จริงๆเลยฮะจอมล้างจอมผลาญทุกภพทุกชาติไปฮะ ทุกตู้ทุกครั้ง มันจะต้องมานะมาทำไมนะ มันม่วงนะฮะ โอ้โหผมนี่อย่างเซ็งตัวไหนก็ได้ฮะที่ไม่ใช่มันม่วงนะผมนะ เซ็งเลยฮะกด skip ไปเลยฮะ แล้วมันม่วงผมจะสามดาวแล้วไง เป็นจะเป็นตัวละครที่ดาวเยอะที่สุดใน ไอ ดี แล้วนะฮะ ไม่เข้าใจเหมือนกันนะทั้งที่ไม่ใช่ตัว rate ผมว่าผมขัดดวงเนี่ยผมว่าผมข้ามไป ตู้ปกติบ้างนะฮะ อีกสิบนะผม ได้ไหม
Nope.
โอเค โอเค skip ไป skip ไปดีกว่า ได้แถมมาอีกหนึ่งฮะอยากได้อยากได้อีกสักดาวอ่ะ อีกสักสิบเอ็ดเศษอะได้ไหมอ่ะ อ่ะผมเปิด เกลือทิ้งไปก่อนนะฮะ skip ไปเลย โอเค กะว่า skip ไวแล้วแบบเผื่อเผื่อมันจะได้เผื่อมันจะได้อะนะ เออเผื่อมันจะได้อะ โอ้โห เป็นเศษล้วนๆสู่ skip เร็ว ไม่ออกหรอฮะ ไม่ออกจ้ะ อุ้ยอุ้ยเม็ดเดียวก็มา อือถ้าคนมันจะมาเม็ดเดียวมันก็มา เออ ถ้าคนมันจะมาน่ะ เราหลับตากดครั้งเดียวเขาก็มานะฮะ บอกเลยว่าไม่ต้องพูดเยอะอ้าแขนรับแล้วฮะ ยังไง cutscene ตัดไหม หรือจะเคฟเลย โอ้โห อืม ผมว่านะ สูสีเริ่มเริ่มเริ่มสูสีกับมันม่วงแล้วสำหรับคุกกี้หมาป่าผมว่าแปลกๆละ ผมว่าแปลกๆละตั๋วฟรี ทั้งหมดนี่คือคุกกี้หมาป่าคนเดียวนะฮะตั๋วฟรีออกออกสอง epic เป็นหมาป่าล้วนนะฮะ อืม กลับไปตู้ธรรมดากด เอ้ยมารัวๆมารัวๆคือถ้าเกิดมารัวอย่างเงี้ยผมว่าขอแบบสองตัวเลยอะ เออไปอบอบด้วยความ ขอสองอะเขาก็ให้สองนะผมนะเพียวแวนิลาหนึ่งหรือว่ารสเครปสตรอเบอรี่ก็ได้ฮะ บอกแล้วผมรู้สึกว่าดวงผมกำลังมานะเออดวงกำลังมา ฉุดไม่อยู่แล้วนาทีนี้ อัศวินไปก่อนฮะเปิดหัวไปก่อนตามมาด้วยนักสำรวจ และ ยังไม่ใช่ครับผมพ่อมดมาเฉยๆมาและ เอ้ยไม่เอานะลางเฮ้ยเดี๋ยวลางลางเริ่มมาแล้ว เออผมว่ามันออกเศษแปลกๆฮะเหมือนลางจะไม่ดีเท่าไหร่ เหมือนจะไม่ดีเท่าไหร่ เอ้ยทำไมมันนานจังอะ มาแล้ว คัดซีน โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยผมว่าไม่ได้แล้วอ่ะ อ้ายทำไม อ้ายเหมือนจะดีนะเหมือนจะดีนะออก epic เยอะเหมือนจะดีนะ แต่มันออกตัวอะไรก็ไม่รู้น่ะ ความหวังของฉัน ความหวังของฉัน โอ้ my god เอสเปโซ ก็ดีก็ดีฮะตัว damage นะครับผมเอสเปโซฮะ แต่ก็อยากได้เคสสตรอเบอรี่ยังไงโอ้โหมันเกลือ เอาแล้วว่ะเริ่มรู้สึกไม่ดี รู้สึกไม่ดีแบบนี้ผมขออ่าสมบัติละกันขอสมบัติสักนิดนึงเนาะ โอเคขอแบบ ชิวๆหน่อยสมบัติมันไม่ต้องคิดเยอะเปิดแบบชิวๆเออเปิดแบบชิวๆหางไปสิบเอ็ดไปเออนั่นแหละ เปิดสักสิบตัวยี่สิบตัวอะไรก็ว่าไปนะฮะ ลูกอมลูกอม นาฬิกาไปนาฬิกาเวสิบเอ็ด เอออย่างนั้นแหละ โอ้โหอะไรวะเนี่ยยัน เปิดล้างดูแป๊บนึงนะ รู้สึกว่าผมออก epic บ่อยอะแต่ว่ามันไม่ค่อยดีเท่าที่ควรฮะ เนี่ยมันออก epic บ่อยนะสมบัติแต่ว่ามันออกอะไรก็ไม่รู้นะฮะ ซึ่งผมก็ไม่เข้าใจแล้วอันนี้คืออันสุดท้ายแล้วแต่ผมกลับไปตู้ธรรมดา อือ อือโอ้โหหนังกระติก ไว้ลงมังกรนะอ่ะโอเค ผมจะกลับไปตู้ธรรมดาผมจะเปิดอีกแค่ สองโลแล้วกันให้ให้เหลือเพชรเก็บไว้สักสองหมื่นเนาะเผื่อไว้ก่อนเผื่อไว้ทำอะไรนู่นนี่นั่นนะครับผมนะเพราะยังไงผมก็มีแล้วตัวหนึ่ง ถ้าได้อีกตัวหนึ่งก็ดีถ้าไม่ได้ก็ เอ้ยขอเหอะขอเหอะ ไป อือหือมันไม่ชัวร์ไงอันเนี้ย โอ้โห เริ่มเริ่มร้อนเริ่มร้อนเศษมา ขอเศษได้ไหมอ่ะ โอ้โหสมุนไพรอีก เมื่อก่อนไม่เคยได้นะสมุนไพรมาได้เลยตอนนี้เนี่ยตอนนี้ฉันไม่อยากได้นะ โอ้โหไม่มีล้างจัดจัด เอาเปิดไปเปิดไป ทีเพอมันยังไม่มา อ่า ไม่นะ เอออีกสองผมขาดอีกนิดหน่อยฮะ ผมต้องหวังเศษจริงๆเหรอเนี่ยไม่เอานะแบบนี้ เริ่มรู้สึกไม่ดีแล้ว โอ้ยเข้ารายฮะ skip ไปเลยแล้วกันรีบร้อนใจโอ้โหสุดท้ายมันก็ดาวเต็มเอ้ยสามดาวจนได้ฮะไอตัวนี้ มันจะเอาให้ได้ทีนะ อ่าอีกทีนึงอีกทีนึงขออีกสัก epic นึง โอเค โลภมากใช่ไหม โลภมากใช่ไหม โลภมากลาภหายไง ลาภหายอะไรเราอย่าไปกลัวดิ Nope. พอพอเลิกเลิกครับเลิกครับผมนะฮะ แบบนี้ต้องเลิกแล้วฮะ <laughs> โอ้โหอย่างเกลือเลย คือเหมือนจะโชคดีนะได้เร็วแต่ว่าหลังจากนั้นอ่ะ epic ออกเยอะมากนะผมนะออกมาสี่ตัวเลยมั้งแต่ว่าไม่ได้สักตัวเลยนะ คือมันมันก็โชคร้ายแหละจริงๆ แบบเนี้ยไปได้ตัวอะไรก็ไม่รู้นะฮะ คือผมเกลือแล้วแหละจริงๆยังไงอย่างนั้นเลยฮะ ฟอร์มผมยังไม่ตกฮะเกลือยังไงก็เกลือแบบนั้นแหละ อย่างเกลือแบบไหนก็อย่างที่คนเข้าใจฮะก็คือเกลืออยู่ดี โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันที่ตัวละครกันเลยดีกว่านะผมนะอันนี้อะไรเนี่ยแพ็กเกจแหมขายขายผมทันทีเลยนะ เราไปดูที่ตัวละครกันเลยดีกว่านะผมนะ นี่ครับผมนะนี่เป็นตัวละครที่เราได้มานะผมนะเป็นคุกกี้รส
와플 로 봇은 단단 하고 멋 있지. 내 가족이 고 친구야.
เครปสตรอเบอรี่นะผมนะแล้วก็เป็นสายป้องกันแนวหน้านะผมนะ น่าจะเป็นอ่าเป็นแท้งที่รับ damage ได้ และแถม support ให้เพื่อนได้ด้วยนะผมเป็นด้วยด้วย buff ของเขาเนาะ แล้วก็เขาน่าจะมี damage ที่แรงพอสมควรนะผมนะเดี๋ยว ส่วนตัวผมขอไปลองปั้นดูก่อนนะผมนะว่ามันจะเก่งมันจะเด็ดดวงขนาดไหนเนาะถ้าเกิดว่ามันเก่งผมอาจจะมาเปิดเพิ่มนะผมนะด้วยเพชรที่เหลือเท่าไหร่ก็เท่านั้นนั่นแหละ <laughs> เนาะเดี๋ยวน่าจะมาเปิดเพิ่มนะผมแล้วก็สำหรับใครที่รอผมเปิดอ่าเพียววานิลานะครับผมนะผมอ่า เก็บเศษได้ เจ็ดพัน แล้วผมว่าอีกสักนิดนึงผมน่าจะมาเปิด อ่าทำคลิปให้ทุกคนได้ชมกันนะครับผมแล้วก็ ใครที่รอการแก้แค้น อ่าคุกกี้น้องชูครีมนะผมผมพาไปดูสักนิดนึงนะฮะ นี่ฮะผมเก็บไว้ เจ็ดพัน แล้วฮะผมบอกเลยว่าผมต้องกลับมาแก้แค้นชูครีมแน่ๆนะแล้วก็จะมีวานิลาอีกนะครับผม เดี๋ยวยังไงคลิปนี้ก็น่าจะขอลา ไว้แต่เพียงเท่านี้เนาะแต่ผมลาไปด้วยอ่า
네 기동 원 리는 호기심이구 나.
ภาพของอ่า
연료는 뭐야?
คุกกี้รสเครปสตรอเบอรี่
즐거움?
แล้วกันเนาะยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับผมนะที่มารับชมคลิปวิดีโอจนจบนะครับผมสุดท้ายนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe แล้วก็ฝากติดตามเพจ OverMos Channel ด้วยเนาะผมไลฟ์สตรีมสดอยู่ที่เพจนั้นนะครับผมเนาะก็ไปตามรับชมกันได้นะครับผมยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากเลยเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับผมนะสำหรับวันนี้ ไปแล้วครับผมนะฮะบ๊ายบายทุกคน